นำ คำว่า Security หรือคำว่าความมั่นคงเนี่ยนะฮะใน ห้า มิติมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน ต้องบอกงี้ครับว่ามันมีความเชื่อมโยง แล้วก็มันก็มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและก็ความยั่งยืน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับในทุกๆวันเสาร์ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการ envi insider by ดอกเตอร์ โอ ครับวันนี้ดอกเตอร์โอศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ เช่นเคยฮะเป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะนำสาระความรู้มุมมองแล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความยั่งยืนนะฮะ มาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผ่านรายการ envi insider ซึ่งก็ออกอากาศนะครับทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ซี ยู Radio Plus นะครับมาอย่างต่อเนื่องก็เดินหน้าเข้าสู่ปีที่หกนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณทางสถานีวิทยุจุฬานะครับที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็สนับสนุนนะครับรวมไปถึงนะถ้าวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีโอกาสรับฟังสดๆนะครับทาง สถานี วิทยุนะครับนะก็เรียนเชิญมาเป็นแฟนประจำนะครับหรือแม้กระทั่ง แนะนำรายการของเรานะครับรวมไปถึง Archive ต่างๆซึ่ง เข้าไปติดตามได้นะฮะใน YouTube นะครับเข้าไปในพิมพ์คำว่า envi insider นะท่านก็น่าจะเจอ คอนเทนต์นะครับเนื้อหาต่างๆกว่าสองร้อยกว่ารายการนะที่ดอกเตอร์โอแล้วก็ของเพื่อนทีมงานเราทำนะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆเอาไว้นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะวันเสาร์ที่เราอยู่ด้วยกันวันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลา ต้นเดือนนะครับต้นเดือนสาม นะครับก็ต้องบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะเดินหน้ามาผ่านไปแล้วสองเดือนนะครับเข้าสู่เดือนที่สามนะแล้วก็ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย ดร.มองว่าเรามี คำที่เกี่ยวข้องกับคำว่า ความมั่นคง นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Security เนี่ยอาจจะขยับเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราค่อนข้างเยอะมาก นะไม่ว่าจะเป็น ประเด็นที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วดร.ก็เล่าให้ทุกท่านฟังในเรื่องของ Energy Security นะที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมๆกับคำใหญ่ๆนั่นก็คือคำว่า black out นะที่ประเทศออสเตรเลียนะครับที่เมืองวิกตอเรียเป็นต้นนะ หรือแม้กระทั่งนะหลายๆท่านนะครับกูรูนะก็มีการพูดถึงคำว่า ความมั่นคงทางด้านอาหารนะดอกเตอร์โอก็เป็นท่านหนึ่งนะก็เคยมาแชร์ในมุมมองต่างๆพวกนี้ ดังนั้น ในวันเสาร์วันนี้ครับนะก็เลยขออนุญาตนำคำว่า security หรือคำว่าความมั่นคงเนี่ยนะฮะใน ห้า มิติ มาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน นะและ Security ใน ห้า ด้านนี้ครับต้องบอกงี้ครับว่ามันมีความเชื่อมโยงแล้วก็มันก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและก็ความยั่งยืน นะดังนั้น เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันทีละตัวนะว่าตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม คิดเห็นนะครับแล้วก็มีมุมมองอย่างไรสามารถนำไปต่อยอดกับองค์กร กับงานนะกับสิ่งที่เรากำลังสนใจได้มากน้อยอย่างไรบ้าง นะขออนุญาต เริ่มต้นตัวที่หนึ่ง นะครับเวลาเราพูดเรื่องของ ความมั่นคงเนี่ยฮะ หนึ่งในเรื่องราวที่ ดร.โตคิดว่ามันมีความสำคัญมากๆนะกว่าที่เราคิดเยอะ นั่นก็คือความมั่นคงทางด้านพลังงาน นะ Energy Security Detail เป็นอย่างไร เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วดร.เล่าให้ฟังไปแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่อง blackout แล้วก็ชวนทุกท่านคิดว่าเอ้ยถ้ามันไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ย นะเราจะทำอาหารอย่างไร นะครับถ้าอากาศมันร้อน นะซึ่งเดี๋ยวอีกสักเนี่ยช่วงนี้อุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้น นะถ้ามันเกิด blackout เกิดความไม่มั่นคงทางด้านพลังงานเกิดขึ้นเนี่ย นะการใช้ชีวิตการประกอบธุรกิจของเรานะเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะดังนั้น มิติที่หนึ่งเนี่ยครับความมั่นคงทางด้านพลังงานเนี่ยดร.มองว่าเป็นเป็นตัวแรกนะครับที่ ฝากทุกท่านนะไปคิดต่อเรื่องนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า พลังงานเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันเชื่อมโยงกับการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจก นะนั่นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเรามองว่าจาก activity จากกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำเนี่ยนะ คาร์บอนที่เราปลดปล่อยออกมาคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาจากภาคพลังงานแสดงว่ามนุษย์เราเนี่ย หรือการประกอบธุรกิจของเรา เชื่อมโยงกับพลังงานและการขนส่ง เยอะมาก ถูกไหมครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ถ้าเราใช้เยอะแสดงว่าเราก็จะต้องมีการ เผาเชื้อเพลิงใช่ไหมครับฟอสซิลเพื่อมาผลิตกระแสไฟฟ้าดังนั้นถ้าเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้น นะ มันจะกระทบ activity ต่างๆนะรายได้การดำเนินธุรกิจและการใช้ชีวิตอย่างที่เราคุ้นเคยอีกมหาศาล นะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงในด้านพลังงานเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันนี้ พวกเราใช้ระบบควบคุมแล้วก็ระบบ control ในลักษณะผ่านระบบ ไร้สาย หรือระบบอินเทอร์เน็ตเราใช้ Wi-Fi นะครับเราใช้บลูทูธนะครับเราใช้การ coding อะไรต่างๆในการควบคุมเครื่องยนต์เครื่องจักร machine ต่างๆไฟแดง นะการประมวลผลอะไรต่างๆดังนั้น การประมวลผลต่างๆพวกนี้ระบบต่างๆพวกนี้ต้องการพลังงานนะ ถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่งดร.ชวนทุกท่านคิดนะฮะนะเราทุกวันนี้ชีวิตของเราเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปโรงภาพยนตร์โรงหนัง นะแต่เราก็ใช้ชีวิตในการดู Netflix นะครับดูสื่อสังคมออนไลน์อัปเดตข่าวอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งถ้ามันเกิดประเด็นในเรื่องความไม่มั่นคงทางด้านพลังงานเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่จริงนะครับแล้วมันก็กระทบพวกเราเยอะ มากๆนะ ในทางกลับกัน ในทางกลับกันถ้าเกิดความไม่มั่นคงด้านพลังงานแล้วเราบอกเฮ้ยหันมาใช้ น้ำมันมาเผาได้ไหม นะหรืออยากได้ความร้อนเอาฟืนเอาถ่านมาเผาเอายกตัวอย่างนะครับถ้าย้อนกลับไปมุมแบบบางประเทศเนี่ยนะ มันก็สะท้อนกลับมาในเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน นะดังนั้นปัจจัยหรือ Security มุมที่หนึ่งนะครับที่ต้องคิดแล้วก็ เป็นเรื่องสำคัญนะนั่นก็คือเรื่องความมั่นคงทางด้านพลังงาน นะเรามาดูตัวที่สองกันครับ ที่สำคัญ อาจจะสูสีกับเบอร์หนึ่งหรือเผลอๆอาจจะมากกว่าก็ได้นะครับนั่นก็คือความมั่นคงทางด้านอาหารครับทุกท่าน ย้อนกลับไป ประมาณสักสามปีถึงสี่ปีที่แล้ว นะครับองค์การ อาหาร เกษตรอาหารโลกนะครับ เอฟ เอ โอ เนี่ย เขามีการจัดอันดับ เอ่อ ranking นะฮะแต่ละประเทศในเชิงความมั่นคงทางด้านอาหาร สามปีกว่าๆที่แล้วประเทศไทยเราอยู่อันดับห้าสิบเอ็ดของโลก จากประเทศทั้งหมดที่ร่วมจัดอันดับประมาณสักร้อย ร้อยกว่าประเทศนะฮะไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบประเทศ นะ ห้าสิบเอ็ดของโลกเนี่ย ในความคิดดร.โอนะ หรือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังรายการวันนี้อยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกเฮ้ยเราอยู่อันดับห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ เราเป็นเมืองที่ส่งออกอาหารนะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับปลูกอะไรก็ขึ้นเอ๊ะแต่ทำไมอันดับความมั่นคงด้านอาหารเราเราแพ้หลากหลายประเทศนะครับที่ท่านอาจจะคิดไม่ถึง ลองไป search ดูได้นะครับ แต่ที่มันน่าเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นครับนั่นก็คือปีล่าสุดในการจัดอันดับ อันดับโลกของเรา ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะเราตกไปอีกสิบสามอันดับ คือเราตกมาอยู่อันดับหกสิบสี่ของโลก ในเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร บ่งบอกอะไรเราครับ มันก็บ่งบอกว่าเฮ้ย การที่เรามองว่าเรามั่นคง เราพร้อมถ้าเขาเกิดสงครามสงครามนะเกิดประเด็นในเรื่อง geopolitics อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ประเทศไทยเราอยู่ได้เนี่ย อาจจะไม่จริง เสมอไปขนาดนั้นเหมือนกัน ดังนั้น ประเด็นที่สองครับที่อาจจะต้องฝากทุกภาคส่วนคิดแล้วก็ให้ความสำคัญ นะนั่นก็คือประเด็นความมั่นคงด้านอาหารนั่นเองนะเพราะเขาไม่ดูแค่ปริมาณครับเขาดูคุณภาพเขาดูในเชิงของราคานะแล้วเขาก็ดูในเชิงของการเข้าถึง นะครับแหล่งอาหารพวกนี้ด้วย นะและ ชวนทุกท่านคิดต่อ ในยุคที่ เราเห็นว่า แหมประเทศไทยของเราเนี่ยนะก็อยู่ติดโซนที่มันเป็น hot area เป็น hot spot นะในเรื่องของความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งเราเห็นข่าวอยู่แล้วนะครับการขนส่งอะไรบางอย่างจากตะวันออกกลางนะที่ผ่านทะเลแดง ก็มีประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งในระดับโลกที่เกิดขึ้นดังนั้น การที่เราจะมองในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องอาหารนะควบคู่กับพลังงานเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะยกตัวยกตัวอย่าง สักสองเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่มีโอกาสคุยกับผู้รู้คณาจารย์หลายท่าน นะครับประเด็นที่หนึ่งที่เกี่ยวกับความมั่นคงด้านอาหารก็คือแน่นอนครับปัจจุบันนี้ราคาข้าว อาหารต่างๆราคาขึ้นนะครับ ราคาดีเกษตรกรเนี่ยโอ้โหน้องโรคิดว่า happy อะนะครับแต่มุมที่ชวนคิดก็คือว่าการที่ราคามันดีหมายความว่ายังไงแสดงว่าประเทศอื่นๆ เขาต้องการ ด้วยเช่นกันใช่ไหม แสดงว่ามี demand แสดงว่า demand เนี่ยมันอาจจะมาจากเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจนะหรือสภาพทางสังคมอะไรบางอย่างที่หลายประเทศที่อาจจะร่ำรวยกับเราเขามองว่ามันไม่มั่นคงอ่ะเขาเลยจะต้อง นำเข้า หรือทำสัญญาระยะยาวที่เกิดขึ้น ดังนั้นเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องน่ากลัวในความคิดดอกเตอร์โอครับ นะเพราะว่า ถ้าเรามองให้ราคาดี นะ ราคาดี เกษตรกรเราหรือถ้าหน่วยงานภาครัฐเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการน่ะก็ส่งเสริมว่าคุณทำสัญญาระยะยาว ทำไปเลยนะแต่ในทางกลับกันเมื่อถึงเวลาที่เกิดประเด็นปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเกิดเรื่องราวของการขาดแคลนอาหารในประเทศก็ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณผลิตได้เยอะแต่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบเกินครึ่งนะ ส่งออกบน long term contract ที่ต้องส่งให้ประเทศต่างๆและในเวลานั้น ราคาที่เราทำสัญญาไปแทนที่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันแพง ในอนาคตอาจจะเป็นราคาที่ถูกก็ได้ ดังนั้นมุมที่หนึ่ง long term contract มุมที่สองเราอาจจะเกิด invert case ในมุมที่ดร.โอไม่อยากให้มันเกิดเหตุเหตุการณ์นั้นก็คือส่งออกเขาไปเสร็จเรียบร้อยครับประเทศข้างในขาดแคลน ผลสุดท้ายต้องไปซื้อกลับ ในราคาที่แพงมากๆทั้งที่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราผลิตได้ นะครับและเราควรจะใช้ในการอุปโภคบริโภคให้มันเกิดความเพียงพอในประเทศไทยของเรา ดังนั้น มิติความมั่นคงด้านอาหารเรื่องนี้ครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกอันนี้พูดตามตรงนะฮะแล้ว ประเทศจำนวนมาก ตื่นตัวเรื่องราวพวกนี้เยอะมากๆนะครับนะเจอพูดคุยกับผู้รู้พี่ๆน้องๆหลายท่านที่อยู่ในวงการความมั่นคงนะเป็นทหารอะไรต่างๆพวกนี้เอ่อเขาก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับดร.โอมา พอควรเลยทีเดียวว่าเออมันมีการให้ความสำคัญนะทำ long term contract นะมาเก็บเกี่ยวเก็บต่างๆและทุกคนคาดการณ์ว่า ราคาผลผลิตทางการเกษตรหรือราคาอาหารพวกนี้มีแนวโน้ม เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะผลสุดท้ายครับทุกท่านเมื่อมันเกิดประเด็นความขัดแย้งเกิดสงคราม เกิด เรื่องราวที่มันไม่ปกติเกิดขึ้นนะครับมนุษย์เราอ่ะผลสุดท้ายก็ต้องการปัจจัยสี่นะครับ ที่อยู่เรามีอยู่แล้วนะอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม คีย์ที่มันเป็นตัวสำคัญจริงๆนะในความคิดดร.โอนะในมุมประเทศอาหารก็คือหนึ่งในนั้น ถูกไหมฮะขาดอาหารอยู่ไม่ได้นะครับนะอ่ะอันเนี้ยคือประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สามนะที่เชื่อมโยงกันนะครับกับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะนั่นก็คือความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ climate change ครับ ถามว่า เอ๊ะ มันมันไปยังไงมันไม่มั่นคงยังไงอาจารย์โอ ยกตัวอย่างอย่างที่หนึ่งนะครับความมั่นคงที่ related กับ climate change นะฮะเอาเรื่อง agriculture เลยครับ เรื่องของภาคส่วนของการเกษตร เพราะ อุณหภูมิโลกไม่เหมือนเดิม ปริมาณฝน pattern การตกนะครับ โอกาสที่มันจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมันสูงขึ้นนะครับนะหลากหลายอย่างทำตาม business as usual ที่เราคุ้นชินอาจจะทำไม่ได้แล้วนะดังนั้นเรื่องที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเสี่ยงที่เกี่ยวในเรื่องของ climate change นะเรื่องของภาคการเกษตรเลยครับ และภาคการเกษตรเนี่ยต้องพูดตามตรงนะครับว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับที่ในประเทศไทยเนี่ยกว่าครึ่งนะดังนั้นเราอาจจะมองความเสี่ยง climate change แต่ถ้า drop ลงมาปุ๊บในภาคการเกษตร มันเชื่อมกลับไปที่อาหารนะครับมันเชื่อมกลับมาที่การใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนในประเทศนี้นะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเปราะบางอยู่ตรงนี้ด้วยนะดังนั้นอันนี้ก็เป็นความมั่นคงตัวอย่างอันที่หนึ่งในเรื่องของ climate security นะครับมุมที่สองครับที่เป็นความมั่นคงเกี่ยวข้องกับเรื่อง climate security นะครับปฏิเสธไม่ได้ครับทุกท่านว่าเงินลงทุนนะครับ เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment อะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีความเกี่ยวข้องนะกับ climate change policy นโยบายในด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะหรือการที่เราจะเดินหน้านะครับในการทำสิ่งที่เรียกว่า decarbonization นะนักลงทุนต่างๆนะเขาก็มองแล้วก็ให้ความสำคัญนะกับเรื่องราวของ climate change ครับดังนั้นไอ้ตัว climate change security เนี่ยเราก็เลยต้องมองเรื่องนี้ให้ดีๆเช่นเดียวกันถูกไหมฮะเพราะประเทศในอาเซียนเนี่ยอันนี้พูดตามตรงครับในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยเป็น area ที่หอมหวานนะนะฮะก็ต่างประเทศหลากหลายประเทศก็มองว่าอยากจะมาลงทุนประเทศไหนจะไปเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดไทยมาเลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้น Security ในการที่เรามองในเรื่องของ climate change นะมองให้มันมี Security ในเรื่องในเรื่องนโยบาย decarbonization journey เนี่ยจริงแล้วเป็นการสร้างความมั่นคงนะให้กับประเทศที่ดีมากๆนะครับนะแล้วก็เรียนทุกท่านนะฮะเขาก็มีการสร้างตัวชี้วัดนะครับในการวัดของ climate change index นะที่ชี้กลับมาที่ความมั่นคงหรือการเตรียมพร้อมนะครับ readiness ตัวนี้ด้วยนะก็คะแนนไทยก็อยู่กลางๆนะครับไอ้สักตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องนะกับ climate change security ซึ่งตัวเนี้ยนะครับพูดตามตรงครับมันจะย้อนกลับไปที่ความมั่นคงทางด้านพลังงานครับที่เราเล่าให้ฟังเบื้องต้นเพราะอะไรครับเพราะ ถ้า เราโฟกัสนะครับแล้วก็บอกเฮ้ย เราต้องทำให้เป็นพลังงานสะอาด renew นะครับให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ในมุมกลับอาจจะส่งผลกระทบกลับมาที่ความมั่นคงทางด้านพลังงานเพราะ คล้ายๆกับเคสที่ดรเล่าให้ฟังนะครับที่เกิดที่วิกตอเรียนะหรือถ้าย้อนกลับไปในอาร์ไคฟ์เก่าๆท่านจะเห็นเคสที่ประเทศเวียดนามที่เราเล่าให้ฟังนะครับนะดังนั้นในมุมของ climate security นะครับก็อาจจะเชื่อมโยงกับภาคเกษตรนะครับในเรื่องของ investment การลงทุนที่จะเข้ามาแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานสะอาดนะซึ่งไปสะท้อนที่ความมั่นคงทางด้านพลังงานเป็นต้นนะอันนี้คือตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับเรามาดูกันต่อครับว่าแล้ว Security ในด้านอะไรที่น่าสนใจอีก Security อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือดรใช้คำว่า business security ในภาษาที่มันเป็นแบบ technical term เนาะเขาก็จะใช้คำว่าเป็น business continuity plan นะครับ บี ซี พี นะบางคนก็เป็น business continuity management เป็นต้นนะแต่วันนี้เรามาด้วยสาย security เนาะ ดรก็ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเป็น business security แล้วกันนะ ทำอย่างไรในยุคที่โอ้โห geopolitics ก็รุนแรงนะครับ climate change ก็เข้ามาพลังงาน food อะไรต่างๆแล้วก็เป็นยุคที่เราอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างเป็น aging society ด้วยเนี่ยการที่จะทำให้ ธุรกิจของเรามันมั่นคงเนี่ยบนโลกที่ประชากรไม่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็อยู่นิ่งและมีแนวโน้มจะลดด้วย เป็นเรื่องที่ดรพูดตามตรงนะยากมากในอดีตนะฮะย้อนกลับไปในช่วงที่เรา หลังสงครามโลกครั้งที่สองประชากรโลกมีอยู่ประมาณ สองพัน ล้านคน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆจนถึงปัจจุบัน แปดสิบ ปี ประชากรโลกจาก สองพัน ล้านคนขึ้นมาเป็น เจ็ดถึงแปดพัน ล้านคนนะ ดังนั้นในมุมของนักธุรกิจ ท่านลองคิดภาพครับผลิตอะไรมา มันขายได้เพราะจำนวนประชากรมันเยอะ ถูกไหมแต่ในยุคปัจจุบันครับ ทำธุรกิจอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับสมัยก่อน ดรโอทำรถยนต์ทำเครื่องดื่มอ่าอาจจะเป็นน้ำอัดลมอะไรสักยี่ห้อหนึ่ง คือมันสามารถหาส่วนแบ่งทางการตลาดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างชัดเจนนะนะแต่ยุคปัจจุบันด้วยจำนวนประชากรที่ไม่เพิ่มและมีแนวโน้มจะลด สินค้าของคุณน่ะบริการของคุณน่ะ นะหรือแม้กระทั่งการวาง continuity plan ของคุณน่ะ มันต้องแบบ unique มันจะต้องละเอียดอ่อน นะแล้วก็มองในทุกมิติ การมองในทุกมิติในที่นี้ มันก็ตามมาด้วยอะไรครับ ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเพิ่มสูงขึ้น ถูกไหมเพราะว่าก็แต่ค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพิ่มสูงขึ้นเนี้ยอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเชิง strategy นะฮะ ในเชิงการวาง policy ในเชิงอะไรที่มันเป็นเป็น soft side ซึ่งในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นะเราผู้ประกอบการไทยหลายท่านที่เป็น โอ อี เอ็ม เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยลูกค้ามีอยู่แล้วเขาสั่งออเดอร์เรามาแล้วก็ผลิตตามเข้าไป นะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะแต่ทว่าในสถานการณ์ที่ มันเกิดประเด็นในเรื่องความมั่นคงต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยและแน่นอนมันจะสะท้อนกลับมาที่ความมั่นคงของธุรกิจของท่านแบบนี้ นะ ดรมองว่า มิติอย่างเนี้ย Sustainable Business Strategy นะครับเลยเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญ และต้องคิดถึง นะยกตัวอย่างอย่างอย่างคลาสวิชาหนึ่งซึ่งเพิ่งปิดเพิ่งปิดคลาสไปนะดรก็สอนวิชาชื่อว่า ซี อี เอ็ม นะ Corporate Environmental Management นะชื่อมันเหมือนสิ่งแวดล้อมแต่ในสิ่งที่สอนในรายวิชานี้ครับนะซึ่งก็มีผู้เรียนจากบริษัทเอกชน นะลงทุนลงเรียนมาลงทุนลงแรงมาเรียนมันสิบกว่าคนเนี่ยนะ เราสอนเรื่องนี้เรื่องเรื่อง Sustainable Business Strategy ทำอย่างไรนะครับให้ธุรกิจของเราเนี่ย กำไร นะทำอย่างไรให้เมื่อรันไปเรื่อยๆเนี่ย ปริมาณเรื่องราวของ greenhouse gases แก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยมันลดลง ซึ่งจริงๆมันค่อนข้าง contrast กันนะ นะ ในอดีตถ้าเรามองอย่างในอดีตเฮ้ยอยากจะทำกำไรผลิตเยอะๆดิ นะหาลูกค้าให้เยอะๆนะแต่ในมิติหนึ่งที่ท่านผลิตเยอะ นะ การผลิตก็ส่งผลต่อการใช้พลังงานต่อการใช้ทรัพยากร แน่นอนฮะ มันก็เกิดปัญหาสิ่งนี้เกิดขึ้นดังนั้นทำอย่างไร เราอาจจะต้องบอกเฮ้ยฉันผลิตในปริมาณเท่านี้ที่ยูนิคที่ชัดเจนแต่กำไรนะ Greenhouse gases ลดลง อาจจะต้องเอาเรื่อง recycle circular economy นู่นนี่นั่นเอามาใช้ประโยชน์และอีกมุมหนึ่งครับนั่นก็คือ แล้วทำธุรกิจอย่างไร ให้สังคมโดยรอบนะครับ labor คนที่ทำงานกับเรา staff ที่ทำงานกับเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วย มุมเนี้ยเป็นมุมที่สี่ นะที่เราใช้คำว่าเป็น business security ที่ต้องคิด ทำอย่างไรให้เกิดมีภูมิคุ้มกันของธุรกิจ นะมอง worst case scenario ประมาณไหน และ สุดท้ายครับ ที่เป็น security เอามาไว้ทิ้งท้าย เผื่อสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อไปจะขออนุญาตคุยเรื่องนี้นะ นั่นก็คือ talent security ครับ เออทำไมเราใช้คำว่า talent security ล่ะ ต้องบอกงี้ครับทุกท่านฝากทุกท่านไปคิดนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อนะ หลากหลายอย่างในยุคปัจจุบันครับโลกเปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก นะเรามีนวัตกรรมอุปกรณ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น ที่สามารถนำมา incorporate หรือมา mix อยู่ในธุรกิจของเราอยู่ในการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆของประเทศไทยของเรา แต่ โซ่ข้อกลางหรือจุดเชื่อมที่จะทำให้สิ่งนั้นน่ะมันถูกมาใช้ได้จริง นะและเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุด คือ talent ครับคือคน ที่มีทักษะ ที่มีกรอบความคิดที่ดี นะแล้วก็มีความพร้อม ที่จะเข้ามาทำสิ่งนี้ โดยคำว่า talent security ในที่นี้ดรโอไม่ได้มองแค่คนไทยแต่ดรโอมองไปถึง international persons เพราะโลกมันเปิดครับ นะประเทศไทยก็เป็นดินแดนที่ใครๆก็อยากมาอยู่ดังนั้น talent security เลยเป็นมุมที่ห้าที่ เดี๋ยววันเสาร์หน้าเรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ต่อจะอาจจะไปเชื่อมเชื่อมโยงโยงกับเทคโนโลยีนะครับหรือ innovation อะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันเสาร์วันนี้ครับ ฝากห้า Security นะครับห้าประเด็นความมั่นคง ที่ถ้าเราอยากมีประเทศไทยที่ยั่งยืนและยืนอยู่บนโลก ใบนี้อย่างภาคภูมิและมีภูมิคุ้มกันนะครับฝากห้าประเด็นความยั่งยืนนี้ครับกลับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ดรโอและรายการ envi insider ลาไปก่อนสวัสดีครับ